นะครับ โอ้ปลาเคาะพี่น้อง โอ้ โหอย่าเพิ่งเด้ออย่าเพิ่งเด้อ ใส่งามอยู่พี่น้อง เขาเบ้าตา อุ้ย งามอยู่งามอยู่งามอยู่ ปลายาว ปลายาวหนักอยู่หนักหนัก โอ้ปลาเนื้ออ่อนพี่น้อง มาแล้วแต้มที่สาม อืม <laughs> โอ้ นี่ติดแต่ปลาปลาเคาะโอ้ โหหลังสุดท้ายมาแล้วพี่น้อง โอ้โอ้ปลาเคาะปลาเคาะปลาเคาะ โอ้โอ้ อ่ะใส่งาม สวัสดีครับพ่อพี่พี่น้อง ผมกับพบกับช่องหนุ่มจากหลับพระทินนะครับ วันนี้ก็พาพี่น้องมาหายามเบ็ดครับผม เมื่อวานไม่ได้มาใส่ทายเบิ่งให้ตอนตอนใส่นะพี่น้องเนาะ เพราะว่า ฝน ฝนตกพี่น้อง <laughs> ฝนตกหนักหลายก็เลยแบบบ่ได้ใส่ให้พี่น้องเบิ่งเลย ก็เลยเฝ้าใส่เฝ้ากลับพี่น้องเมื่อวานนี่ เป็นไงจะมานหรือบ่มานไปรุ่นไปเบิ่งนำกันครับผม ขอให้มานครับ ครับผม ไปรุ่นไปเบ็ดไปยามเบ็ดนำกันครับ โอ้ใส่ไปมันอยู่คือเก่า ครับผม ไปมานครับ เลยนะ น้ำขึ้นหรือน้ำลดก็ฝนตกทุกคืน น้อง โอ้ ยังอยู่คือเก่าครับ ครับ ใส่สองฝั่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไปยามฝั่งนี้กันฝั่งนี้ไว้ประมาณสิบกว่าหลัง โอ้ไปกินเหยื่อวะเนี่ยยังเหยื่อเยอะครับเด้อครับพี่น้อง เป็นฝ่ายน้ำล้นเพิ่นปล่อยน้ำลงไปข้างล่างพี่น้อง โอเคครับผม หลังต่อไป หญ้าก็หกหกนะครับ <laughs> สวย หลังนี้นะ โอ้หลังนี้ก็อยู่เหมือนเดิมไปครับผม แต้มให้พี่น้องเบิ่งบ่ เงียบเทะฝนตก โอ้ยังอยู่คือเก่าพี่น้องเหยื่อ <laughs> โอ้ไปใส่บนเนาะปลา แต้มให้เบิ่งบ่น้อนี่เนาะ โอ้น้ำหมอกหลายพี่น้องมื้อ เปียกเบิดกางเกง เดี๋ยวนี้ ต้องมีอาการ ตัวมันเป็นต่ำครับเป็นเองเบ็ด โอ้เหยื่อตาย โอ้ เงียบเลยพี่น้องมื้อนี้ อึ๊บ เอ๊ะว่าใส่หลังหนึ่งอยู่แถวนี้ อืมว่าใส่อยู่เด้หลังหนึ่งอยู่นี่ ใส่บ่ หลังนั้นอยู่หั่น อ๋อ โอ้อยู่คือเก่าพี่น้องไปครับผม ไปครับพี่น้อง ยามต่อไปครับผม โอ้เงียบแล้ววัน เอาใส่เฝ้าไป มันนี่ได้ใส่เบ็ดด้วยบ่ <laughs> งงพี่น้องเมื่อวานนี่ฟ้าวมาใส่ จะว่าใส่หม้องใดนี่ เอ๊ะบางหันว่าได้ใส่อยู่เด้ ดังข้างหน้า นี่ได้ใส่บ่ทางนี้ หลงหม่องแล้วพี่น้องเอ้ย วานฟ้าวมาใส่ ฝนมันตกห่ำ <laughs> โอ้หอยดึงพี่น้อง แต่ก็บ่อยู่ดอก นะครับ นะครับ ไปเดี๋ยวค่อยมากู้ครับ ผมเลย เงียบ โอ้มีแต้มให้เบิ่งบ่เนี่ยพี่น้อง เฮ้ย <laughs> อยู่คือเก่าฮวก โอ้มีปลาบ่ เงียบแท้หรือว่าฝนตกมันบ่กิน เนี่ย นี่ก็อยู่คือเก่าพี่น้อง อืมมีแต้มอยู่พี่น้องเบิ่งบ่ได้นี่ นะครับ หญ้าก็รกรกพี่น้องนะครับ แต่น่าเกี่ยวหญ้าให้งัวเลย <laughs> โอ้นี่ก็ เหยื่ออยู่เขาครับ เหยื่ออยู่เหมือนเดิม เอา หกไหล เปียงเปียกเบิดพี่น้องไอ้คนนั้นมีแต่หมอก อย่างนี้ล่ะ โอ้อันนี้ก็อยู่คือเก่าพี่น้อง โอ้ย แต้มพี่น้องเบิ่งบ่นี่ <laughs> โอ้ยหลังนี้ก็อยู่คือเก่าพี่น้องเอ้า เหยื่อบ่หล่อนเลยแม่พี่น้องแปลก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 อยู่นี่ เหยื่อลูกฮวกเด้อพี่น้อง นั่นก็เหยื่ออยู่คือเก่าพี่น้องอู้ บ่กินเหยื่อเลยแม่เมื่อคืน โอ้ฝนตก <laughs> เงียบจิ้มซิมเลยพี่น้องเลยนี่นี่ เกิดอะไรขึ้น นี่ล่ะอุ้ย อู้มีหอยพี่น้องที่สิอยู่บ่อยู่พี่น้องนะครับ หอยดึงพี่น้อง นะครับพี่น้อง อยู่บ่ซั่นล่ะพุ่นน่ะอู้ย่านบ่อยู่ เบิ่งปลาเข้าพี่น้องพุ่นนะครับ โอ้บ่อยู่อีหลีพี่น้อง โอ้หมุนเอเล่เลยพุ่นน่ะ <laughs> เออ เสียดายเด้ โอ้บ่อยู่พี่น้องหลังนี่ ไปครับผม หลังต่อไปครับพี่น้องโอ้เสียดายหลังเมื่อกี้พี่น้อง บ่อยู่แม่ หลังนี้เลย หลังนี้ก็เงียบพี่น้อง โอ้เหลืออีกเท่าใดสองหลังพี่น้องหม้องนี้ ฝั่งนี้ โอ้บ่ได้จักแต้มพี่น้องหลังนี้อยู่นี่ โอ้เสียดายเมื่อกี้เนาะ <laughs> หอยดึงเบ็ดแม่ ก็อยู่เหมือนเดิม เฮ้ยหลังนี้ มีตุบตับตุบตับโอ้มีหอยดึงด้วยพี่น้อง นี่ฮะ แต่ว่าเป็นปลาอย่างแค่นั้นแหละนี่ นี่ครับ อ๋อปลาเคาะพี่น้อง โอ้ อย่าเพิ่งเด้ออย่าเพิ่งเด้อ ใส่งามอยู่พี่น้อง เขาเบ้าตา อุ้ยอุ้ย งามอยู่งามอยู่งามอยู่ เอ้า มาเราแต้มแรก <laughs> โอ้หนูอยู่บ่ติด เอ้าได้ได้อยู่พี่น้องฟังนี่พี่น้องอ๋อเก็บแต้มแรกครับ เก็บแต้มแรกพี่น้องไอ้คำงาม <laughs> โอ้ยหนูยังบ่มีแต้มพี่น้องเบิ่งซะแล้ว แต้มนับแต้มไปแล้วพี่น้อง โอ้โห เอายืนแห้งแท้ เอาใส่ถุงไป นี่บัดเบ็ด โอ้กินเลย ได้ครับพี่น้อง มันครับหาต่อครับ ไปครับพี่น้อง ยามเบ็ดเขาต่อครับ <laughs> ได้มาหนึ่งแต้ม ฟังหุ่น <laughs> ฟังหุ่นกินไปสองหลังได้มาแต้มเดียว โอ้ยังอยู่เองสิ่งอยู่พี่น้องเอ้ย อืม มานเห็นเนี่ยบ่ได้เนาะ นี่ก็อยู่คือเก่าพี่น้อง โอ้ ฝนตกป่ามากินเงียบบ่พี่น้อง นี่ก็อยู่คือเก่าครับ โอ้ ตาย แต้มเดียวคอหลอ อ่ะมีแต้มอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง ตกดีดีช่วงนี้พี่น้อง เออเงียอยู่คือเก่าพี่น้องเงียมันตายพี่น้อง ปลาแล้วบ่กินเงีย นะครับน้ำท่วม สระท่วมทงเบิดพุ่นนะพี่น้อง น้ำพุ่นนะครับ <laughs> ฝนตกดีครับช่วงนี้ โอ้นี่ก็อยู่เหมือนเดิมครับ มีรอยตีเลยครับ <laughs> ยามไปเรื่อยๆ นี่ เบิ่งกัน เบิ่งเงียบๆแต่ก็เอออยู่คือเก่า โอ้อยู่คือเก่า <laughs> เออเป็นยังไงบ้างเนาะ หลังนี้ก็อยู่คือเก่า โอ้มื้อนี้แปลกพี่น้อง ไปยามต่อครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้องอากาศดีดีพี่น้องเอ้ย สดชื่นเลยหลังฝนตกความ ยามไปเรื่อยๆเฮา หลังนี้แหละ อยู่เหมือนเดิม เป็นแต้มที่สองกัน <laughs> บ้านพี่น้องฝนตกดีบนเนาะ เฮ้ย ยังไงมั่งโอ้หลังนี้ก็อยู่คือเก่าพี่น้องเอ้ย สี่กระโดดกระเดอยู่ คุณไปคันต่อคันพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ก็มีอาการพี่น้อง นั่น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  เว้ยแนวไม่อยากติดก็ติด พุ่น กินเนี่ยนี่พี่น้องนะพุ่นนะพุ่นนะปลาไหลไม่เก็ด พุ่นนะ <laughs> โอ้ยโนป่า เอาเอา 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 <laughs> ไปยามหาปลากันพี่น้องงูเบา ปล่อยครับ โอ้แต้มที่สองยังบ่ทันมาเลยพี่น้องเอ้ย กลายเป็นงูซ้ำพี่น้องเมื่อกี้แต้มที่สอง โอ้ยดึงตุบตุบตุบอยู่โนปลาติดอันนี้ละ โอ้อันนี้ก็ โดนเล่นเหยื่อ กระเด็นกระดอนเด้เหยื่อ เอ้าตายแล้ว เป็นจั่งซี้มื้อนี้ <laughs> ฝนตกปลาไม่กินเหยื่อเลย อันนี้ล่ะโอ้อันนี้ก็ห้อยดึงพี่น้อง ห้อยดึงแต่ว่าบ่อยู่แล้วล่ะ เห็นแต่ดวงเบ็ดสะบัดเรื่องมาครับ โอ้ยเก็บครับ โอ้เสียดาย ปักไว้กัน เดี๋ยวค่อยมายาม เฮ้ย คือรุ่นเลยเท่ามือ ทางนี้ก็โอ้ น้ำลดแล้วพี่น้อง โอ้ ไปครับผม ไปครับยามไปครับ ตัวนั้นอยู่ฟังพุ่นนะพี่น้อง นี่มารุ่นฟังนี่ <laughs> เงียร้อยเลยพี่น้องเอ้ย บ่แปลกน้ำลด <laughs> โอ้ทนเป่งน้ำออก ฝนตกเมื่อคืน ตกแห้งครับพี่น้องตกหัวตอนแรงแหละ พี่น้องตลับพลัดถิ่นมาใส่ ไปฝ่าใส่ฝ่ากลับ นะครับ หกดีบ่พี่น้อง โอ้อยู่คือเก่าพี่น้องเบ็ด หมุนปลาใส่เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปขึ้นไปยาวๆ ตรงนี้ได้ใส่ไหมไม่ได้ใส่ ใส่ตรงไหนเนาะทีนี้ เอาใส่ฝ่ากับฝนตก เอ้า หลังนี้ก็ติดพี่น้อง ปลายังเรียกว่าตายแล้วเบิ่งโอ้ <laughs> ขาวโอโลอยู่พี่น้อง <laughs> ปลาเปิดปลาเนื้ออ่อนแล้วนี่ตัวใหญ่แท้ โอ้โห มาแล้วแต้มสองพี่น้องตัวเอฟเลย <laughs> โนปลาเคาะ โอ้ตัวใส่ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เอ้ามีแต้มอยู่พี่น้องอ่ะ นี่สองแต้ม และ เก็บครับผม ได้ครับผม ยามกันต่อ มาละสองแต้ม คอกับปลาเนื้ออ่อน แต้มอะไรเนาะที่นี่ <laughs> โอ้ ยังอยู่เหมือนเดิมครับยังสบายดี ยังยังสบายดี <laughs> ยังสบายดี โอ้ปลาไปใส่เบ็ด ใส่ทางใดเนาะทีนี้ อาจจะงงๆเลยเด้อพี่น้องเด้อจะว่ากันเด้อ อ๋อนี่นี่ คันเบียกคือจมๆอยู่นะ เดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งกันเด้อ เบิ่งนิ่งๆ คันเบียก ไข่มันจมๆมันแต่ปลายๆพี่น้องโอ้ย แม่นแท้พี่น้อง เนี่ยคันเบียกเปียกๆอยู่เลยเนี่ย นะฮะ พันจนเบ็ด เหงาหมดพี่น้องเอ้ยโอ้บ่อยู่บ่อยู่บ่อยู่ พลาดแล้วโอ้ สองหลังแล้วพี่น้อง <laughs> แบบนี้ เอา ไปยามต่อ อืม ปลาหลุดปลาหลุด หลังนี่ก็เบ็ดเป็นงองอ ก็เงียบ ไปกลับมาเบิ่ง <laughs> เฮ้ย นะครับเริ่มหวานเข่าหวานอย่างกันหมดแล้ว โอ้ ไก่น้าบ่ นั่นเลยทางนี้เนาะ <laughs> ใส่จนหลงทาง ลงหม่อง มีบ่ เงียบ เงียบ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  เงียบสนิทเลย โอ้อีกบ่กี่หลังแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นแต้มสามกันเด้อรุ่นหนักเด้อมื้อนี้ โอ้อยู่คือเก่า <laughs> หลังนี้ก็อยู่คือเก่าพี่น้องโอ้น้ำมันแห้งพี่น้อง เหยื่อเริ่มลอยแล้ว นี่ดิ นิ่งๆ โอ้ยเหี่ยร่อน โอ้ ตายแล้ว อยู่บ่กี่หลังแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเก็บครับไปครับ แต้มที่สามกันต่อ <laughs> ไปใส่ เบ็ด เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้แดดพระอาทิตย์ พระอาทิตย์เริ่มออกมาจากฝูงไอ้เมฆละ <laughs> เมฆลงไหล หลังนี้ล่ะ ที่ไข่เปียกๆลงดิ โอ้ยเหียร้อน เก็บขึ้นมาไปกันพี่น้องเดี๋ยวค่อยมาเก็บ ขึ้นมาเก็บมากู้ตักไว้ ไป จะเบิดแล้วล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่นบ่แม่นบ่ นี่ครับนี่ครับ นี่ฮะ มีห้อยดึง นี่ปลายัง ปลายัง ปลายังหนักไปอยู่หนักหนัก โอ้ปลาเนื้ออ่อนพี่น้อง มาแล้วแต้มที่สาม อืม <laughs> โอ้ นี่ติดแต่ปลาเนื้ออ่อนนะพี่น้องเอ้ย <laughs> มาแล้วตัวที่สามครับพี่น้อง โอ้ขออนุญาตเก็บครับพี่น้อง มาสามแต้มแล้ว ลุ้นอีก นี่บ่ เป็นหนึ่งหนึ่งใส่ดินปากคอ โอ้ยังอยู่อ่ะเดี๋ยวเข้ามาเก็บครับผม <laughs> นี่ยังอยู่ดิพี่น้อง กินย่างลงกับมือเฮ้ยสองหลังสุดท้ายครับ โอ้อยู่เหมือนเดิม ไปหลังสุดท้าย ใส่ตรงปากท่อเลย โอ้โหมีแต้มด้วยพี่น้องนั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ ปลายปากท่อโอ้โห หลังหลังสุดท้ายมาแล้วพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ปากข้อปากข้อปากข้อ โอ้ อะใส่งามๆพี่น้อง โอ้แต้มที่สี่มาละโอ้อะ ถั่วพอได้ต้มได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องมันๆเนาะ ครับผมนะครับโอ้เบิ้งบุญครับ พันเด็ดจนเหงาพี่น้องเอ้ย ใส่ไปสองหลังเลยสองสองดวงเลยเบ็ดไอ้ดวงนี้ฮะนี่ดวงหนึ่งพี่น้อง นี่ดวงที่สองติดเลยครับพี่น้องจัง แต้มที่สี่พี่น้อง ครับผม ลุ้นยันหลังสุดท้ายจริงๆนี่ อึ๊บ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  มันๆครับ ใส่เบ็ดพี่น้อง โอ้ ได้สี่แต้มพี่น้องเอ้ยพอได้ต้มได้กินอยู่พี่น้อง ใส่เบ็ดริมห้วย เชื่อมจิต ครับผม ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่นะพี่น้องเนาะสำหรับใส่เบ็ดมื้อนี้พี่น้องเพราะว่ามื้อแลงวานก็เพื่อเผามาใส่พี่น้องว่าฝนมันตกใส่ตอนฝนตก <laughs> ได้แค่สี่แต้มเลยพี่น้องเนาะก็รอติดตามรับชมคลิปหน้าเลยพี่น้องว่าคลิปหน้าหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นพาพี่น้องไปหาอยู่หากินทางใดรอติดตามรับชมครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องหนุ่มจัตุรัสพลัดถิ่นนะครับผมสำหรับมื้อนี้ขอกราบลาแล้วครับ สวัสดีครับมันๆครับ